สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่รายการ Money Today ทันโลกการเงินค่ะ ทักทายกัน สี่ทุ่มคืนวันศุกร์นะคะ หก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก กับเราสองคนเช่นเคยค่ะ คุณแพรณทิพรดา ดิฉัน แนส ที่คำพรค่ะ
ช่วงนี้นะคะภาพของอัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลในประเทศต่างๆนั้นยังคงทรงตัวอยู่ในระดับสูงนะคะมีแรงเทขายออกมาในตลาดบอนด์ค่อนข้างสูงแล้วค่ะหลังจากที่ตลาดนั้นคาดหมายกันว่าดอกเบี้ยของเฟดน่าจะคงอยู่ในระดับสูงอีกยาวนานนะคะซึ่งประเด็นดังกล่าวเนี่ยก็มีการต่อยอดไปว่าแล้วมันจะส่งผลกระทบต่อทิศทางของอุตสาหกรรมอะไรบ้าง
ค่ะ
แน่นอนนะคะผู้ที่กู้เงินน่าจะได้รับผลกระทบนะคะภาคธุรกิจได้รับผลกระทบจากต้นทุนที่ปรับตัวสูงขึ้นหรือแม้กระทั่งภาคอสังหาริมทรัพย์เองนะคะก็อาจจะถูกลดทอนความน่าสนใจลงไปแล้วค่ะดังนั้นประเด็นดังกล่าวนั้นอาจจะก่อให้เกิดแรงกดดันต่อภาวะเศรษฐกิจโลกที่อาจจะชะลอตัวในอนาคตด้วยค่ะ
ค่ะ ส่วนประเด็นในบ้านเราเองก็ยังคงต้องติดตามกันนะคะ เพราะว่ามาตรการกระตุ้นของภาครัฐที่ทยอยประกาศ แล้วก็ดำเนินการอย่างเร่งรัดในตอนนี้ก็ส่งผลหลายอย่างด้วยกัน โดยเฉพาะเรื่องความเชื่อมั่นของนักลงทุน เพราะว่าล่าสุด FETCO ไปสำรวจมาเดือนกันยายนปรากฏว่าเกณฑ์ความเชื่อมั่นกลับมาอยู่ในเกณฑ์ทรงตัว
ค่ะ
หรือว่าค่อนข้างจะดีขึ้นมาเล็กน้อยแล้วนะ ก็บ่งบอกว่านักลงทุนเริ่มมีความมั่นใจหลังจากที่รัฐบาลชุดใหม่ฟอร์มทีม แล้วก็เริ่มทำงานกันอย่างจริงจังในช่วงที่ผ่านมาค่ะ
ค่ะเอาละค่ะเดี๋ยวเรามาประเมินข่าวทั้งหมดเหล่านี้กันนะคะมาเริ่มต้นกันที่ข่าวแรกกันก่อนเลยค่ะเกี่ยวกับภาวะเศรษฐกิจโลกในมุมมองของ IMF เองนะคะระบุบอกว่าในอนาคตข้างหน้าเชื่อว่าหลายๆท่านนะคะหรือแม้กระทั่งนักลงทุนเองประเมินสถานการณ์และก็มีการประเมินถึงแนวโน้มภาวะเศรษฐกิจทั่วโลกว่าน่าจะมีทิศทางของการชะลอตัวลงจากอัตราเงินเฟ้อที่ทรงตัวในระดับสูงดอกเบี้ยก็สูงตามมาเพื่อจะจะจัดการกับเงินเฟ้อนะคะดังนั้นนะคะ IMF จึงระบุว่าหนึ่งในภาคอุตสาหกรรมที่จะช่วยทำให้เศรษฐกิจโลกนั้นลดความเสี่ยงในการถดถอยลงได้นั่นก็คืออุตสาหกรรมภาคบริการค่ะคุณคริสตาลีนากอเกียวากรรมการจัดการกองทุนการเงินระหว่างประเทศหรือว่า IMF ระบุว่าอุปสงค์ด้านการบริการที่แข็งแกร่งและความคืบหน้าในการที่จะดูแลด้านเงินเฟ้อช่วยเพิ่มให้เศรษฐกิจโลกนั้นลดความเสี่ยงในการเกิดภาวะถดถอยลงไปได้แต่ความเสี่ยงด้านการเงินและการคลังยังคงมีอยู่ค่ะโดยวิกฤตเศรษฐกิจที่เกิดขึ้นนับตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นั้นกดดันให้ผลผลิตทางเศรษฐกิจทั่วโลกลดลงสูงถึง สามจุดเจ็ด ล้านล้านดอลลาร์ในขณะที่การขยายตัวของเศรษฐกิจโลกในปัจจุบันยังต่ำกว่าระดับก่อนเกิดโควิด สิบเก้า และแนวโน้มการขยายตัวยังอยู่ในระยะกลางยังคงอ่อนแอโดยที่ผ่านมาเศรษฐกิจทั่วโลกฟื้นตัวอย่างเห็นได้ชัดค่ะได้รับข่าวดีบางอย่างในช่วงครึ่งแรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก อุปสงค์ด้านบริการแข็งแกร่งเกินคาดมีความคืบหน้าในการดูแลด้านอัตราเงินเฟ้อ ซึ่งจะเพิ่มโอกาสที่เศรษฐกิจโลกจะชะลอตัวอย่างค่อยเป็นค่อยไปหรือว่า soft landing ให้มากยิ่งขึ้นนะคะ แต่เราก็ไม่ควรลดความระมัดระวังค่ะ เกี่ยวกับการขยายตัวของเศรษฐกิจ ซึ่งขณะนี้ยังคงต่ำกว่าค่าเฉลี่ยที่ระดับ สามจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ของช่วงก่อนเกิดโควิด สิบเก้า และคาดว่าเงินเฟ้อในบางประเทศ จะยังคงสูงกว่าเป้าหมายไปจนถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ
จากภาพรวมของเศรษฐกิจโลกนะคะที่คงเสี่ยงเรื่องการถดถอยอยู่มาดูประเทศยักษ์ใหญ่อย่างจีนกันบ้างค่ะที่พยายามจะทำทุกอย่างเพื่อที่จะฟื้นเศรษฐกิจขึ้นมาให้ได้นะรวมถึงการรับฟังความเห็นจากต่างชาติที่มาทำธุรกิจในประเทศและล่าสุดดูเหมือนว่าจะเป็นผลแล้วนะเพราะว่าจีนพยายามที่จะผ่อนปรนกฎระเบียบเกี่ยวกับการจัดเก็บข้อมูลและการดูข้อมูลของธุรกิจต่างชาติในประเทศของตัวเองแล้วค่ะโดยเรื่องนี้นะคะทางสำนักข่าว
อืม ค่ะ
ซี เอ็น บี ซี รายงานค่ะบอกว่าทางการจีนส่งสัญญาณผ่อนคลายกฎระเบียบด้านข้อมูลค่ะเพื่อผ่อนคลายกฎระเบียบสำหรับภาคธุรกิจนะคะโดยเฉพาะธุรกิจต่างชาติหลังจากหลายปีที่ผ่านมาจีนมีการคุมเข้มการเก็บและส่งออกข้อมูลด้วยการใช้กฎหมายฉบับใหม่แต่ว่ากลุ่มธุรกิจต่างชาติค่ะต้องเผชิญกับความยากลำบากในการปฏิบัติตามกฎหมายดังกล่าวนะคะเนื่องจากมีการใช้ถ้อยคำที่คลุมเครือค่ะอย่างเช่นคำว่าข้อมูลสำคัญ โดยขณะนี้นะคะทางสำนักงานบริหารไซเบอร์สเปซแห่งประเทศจีนหรือว่า ซี เอ ซี เขามีการยื่นข้อเสนอปรับปรุงกฎระเบียบด้านข้อมูลค่ะโดยระบุว่ารัฐบาลจีนไม่จำเป็นต้องควบคุมการส่งออกข้อมูลหากหน่วยงานกำกับดูแลด้านกฎระเบียบไม่ได้กำหนดให้เป็นข้อมูลที่มีความสำคัญค่ะโดย ซี เอ ซี นั้นเผยแพร่ข้อเสนอฉบับดังกล่าวนะคะเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด กันยายนที่ผ่านมาเพียงแค่หนึ่งวันก่อนจีนเข้าสู่ช่วงวันหยุดยาว แปด วันเนื่องในวันชาติหรือว่า Golden Week นั่นเองนะคะซึ่งจีนจะปิดรับความคิดเห็นของประชาชนในวันที่ สิบห้า ตุลาคมนี้แล้วค่ะขณะที่หอการค้าสหภาพยุโรปหรือว่า อี ยู ในจีนนะคะระบุว่าการผ่อนคลายกฎนี้สะท้อนให้เห็นเลยนะคะว่ารัฐบาลจีนเองก็น้อมรับฟังข้อกังวลของกลุ่มธุรกิจแล้วก็ร่วมแก้ไขปัญหาซึ่งถือว่าเป็นเรื่องที่ดีเป็นทิศทางในเชิงบวกค่ะซึ่งในเดือนหน้านี้นะคะคุณผู้ชมก็จะมีเหตุการณ์ใหญ่เกิดขึ้นที่สหรัฐเหมือนกันเพราะว่าจะมีการประชุมกันระหว่างจีนกับอเมริกาก็คือการประชุมระหว่างไบเดนกับสีจิ้นผิงนะคะที่ซานฟรานซิสโกนั่นเองนะคะโดยทางหนังสือพิมพ์วอชิงตันโพสต์ค่ะรายงานโดยอ้างแหล่งข่าวนะบอกว่าตอนนี้ทำเนียบขาวเขาเริ่มแล้วค่ะเริ่มวางแผนจัดการประชุมแบบพบหน้ากันระหว่างนายโจไบเดนประธานาธิบดีสหรัฐและนายสีจิ้นผิงประธานาธิบดีของจีนที่เมืองซานฟรานซิสโกในเดือนหน้านี้นะคะแต่ว่าก็ยังไม่ได้มีความคิดเห็นมาจากทั้งสองประเทศในเรื่องนี้แต่อย่างใดแต่ว่าแน่นอนว่าทั่วทั้งโลกจับตากันเพราะว่าแหมมหาอำนาจมาเจอกันทั้งทีแล้วก็ ไปเยือนถึงอเมริกาด้วยค่ะ
ค่ะ ถือเป็นการจับตาสถานการณ์นะคะ หลังจากก่อนหน้านี้ค่ะ มีการส่งเจ้าหน้าที่ระดับสูงนะคะ เพื่อไปหารือกับผู้บริหารชั้นนำของจีนที่ประเทศจีนด้วยนะคะ ไปติดตามกันต่อค่ะ อีกหนึ่งเรื่องที่น่าสนใจเช่นเดียวกันนะคะ และน่าจะเป็นเวทีสำคัญและโอกาสของประเทศไทยด้วยละค่ะ นั่นก็คือเรื่องของการประชุม World Bank และก็ IMF ที่จะเกิดขึ้นในสัปดาห์หน้านะคะ โดยทางด้านของเจ้าภาพในครั้งนี้จะเป็นทางด้านของโมร็อกโก แต่ว่าจะมีการส่งต่อเจ้าภาพสู่ประเทศไทยเพื่อจัดขึ้นในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ค่ะ โมร็อกโกเตรียมเป็นเจ้าภาพจัดการประชุมประจำปีของสภาผู้ว่าการธนาคารโลก และกองทุนการเงินระหว่างประเทศหรือว่า IMF ที่เมืองมาราเกสในสัปดาห์หน้า ระหว่างวันที่ เก้า ถึง สิบห้า ตุลาคม ถึงแม้ว่าโมร็อกโกเพิ่งเผชิญเหตุการณ์แผ่นดินไหวครั้งใหญ่เมื่อเดือนที่ผ่านมา ซึ่งส่งผลทำให้ผู้ได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิตจำนวนมาก แต่การคาดหมายถึงการประชุมในครั้งนี้จะมีผู้เข้าร่วมการประชุมมากกว่า หนึ่งหมื่น คนค่ะ ซึ่งโมร็อกโกก็คาดว่าน่าจะมีโอกาสช่วยฟื้นฟูเศรษฐกิจ หลังจากได้รับความเสียหายจากเหตุแผ่นดินไหวดังกล่าวนะคะ ในการประชุมครั้งนี้ค่ะ จะมีพิธีลงนามอย่างเป็นทางการให้ประเทศไทยเป็นเจ้าภาพจัดการประชุมประจำปีของสภาผู้ว่าการธนาคารโลก และ IMF ในเดือนตุลาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ด้วย ซึ่งการประชุมนี้ถือว่าเป็นวาระสำคัญนะคะ การประชุมประจำปีของสภาผู้ว่าการธนาคารโลกและ IMF นั้น จะเน้นไปในเรื่องของการหารือ การประชุมทางด้านเศรษฐกิจการเงินที่สำคัญที่สุดของโลกค่ะ ซึ่งก็จะมีผู้ที่มาจากหลากหลายประเทศเลย ในระดับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังของประเทศสมาชิก และผู้ว่าการธนาคารกลางจากประเทศสมาชิกของ IMF รวมๆแล้วเนี่ยนะคะ มากกว่า สามร้อยถึงสี่ร้อย ท่านนะคะ ในระดับผู้นำนะคะ รวมถึงผู้บริหารองค์กรและสถาบันการเงินระหว่างประเทศทั้งภาครัฐและเอกชนค่ะ มาร่วมกันหารือถึงภาวะเศรษฐกิจณปัจจุบัน ปัญหาเร่งด่วนที่ต้องมีการแก้ไขและกำลังเผชิญอยู่ แนวโน้มเศรษฐกิจโลกและการรักษาเสถียรภาพการเงินในอนาคต มีแผนในเรื่องของการดูแลความยากจน การสร้างงาน การดูแลสภาพภูมิอากาศที่เปลี่ยนแปลงไป และการวางแผนเกี่ยวกับเรื่องของเศรษฐกิจดิจิทัลด้วยค่ะ
น่าสนใจมากค่ะ ทั้งการจัดประชุมครั้งใหญ่ของโมร็อกโกหลังจากที่ผ่านพ้นภัยพิบัติไปนะ ก็หวังว่าจะได้เป็นการฟื้นฟูทั้งเรื่องเศรษฐกิจแล้วก็เรียกความเชื่อมั่นกลับมา ส่วนไทยเราก็ต้องจับตาในการเป็นเจ้าภาพครั้งต่อไปด้วยนะคะ
ค่ะ
จากเรื่องของธนาคารโลกมาดูการค้าโลกกันบ้างค่ะ ปรากฏว่าตอนนี้เรื่องของดอกเบี้ยระดับสูงกระทบแล้วนะฉุดความเชื่อมั่นทำให้บริโภคนั้นอาจจะมีการจับจ่ายน้อยลง
ค่ะ อืม
และทำให้ทางองค์การการค้าโลกเองก็มีการปรับเป้านะคะ หันคาดการณ์การค้าโลกปีนี้ให้ลดลงค่ะ ปัจจัยสำคัญก็อย่างที่บอกไปเรื่องของดอกเบี้ยนั่นเองค่ะ องค์การการค้าโลกหรือว่า WTO นะคะ ประกาศปรับลดคาดการณ์การขยายตัวของการค้าโลกสำหรับปีนี้ค่ะ สู่ระดับ ศู จุดแปดเปอร์เซ็นต์ จากเดิมอยู่ที่ระดับ หนึ่งจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ซึ่งมีการคาดการณ์เอาไว้เมื่อเดือนเมษายนนะคะ โดยระบุว่าการค้าโลกนั้นรับผลกระทบจากการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยของธนาคารกลางค่ะ ซึ่งมาบั่นทอนกำลังซื้อของผู้บริโภคในสหรัฐ ยุโรป และเอเชีย และการที่ธนาคารกลางคงอัตราดอกเบี้ยในระดับสูงนานกว่าที่คาดเอาไว้นะคะ ขณะที่ยังได้รับผลกระทบจากตลาดอสังหาริมทรัพย์ของจีนที่อ่อนแอ และสงครามในยูเครนด้วยค่ะ โดยทาง ดับเบิลยู ที โอ ระบุนะคะว่าการซื้อขายสินค้าส่วนใหญ่มีการชะลอตัวลงในปีนี้ค่ะ ยกเว้นรถยนต์ ซึ่งมียอดขายพุ่งขึ้นนะคะ ชดเชยภาวะขาดแคลน ที่มีการจำกัดการส่งออกในช่วงการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ขณะเดียวกันค่ะ องค์การการค้าโลกก็คาดการณ์ด้วยนะคะว่าเศรษฐกิจโลกนั้นจะขยายตัว สามเปอร์เซ็นต์ ในปีนี้ แล้วก็อยู่ที่ สองจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ในปีหน้าค่ะ ส่วนเรื่องของราคาน้ำมันเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ วันนี้มีการคาดการณ์ออกมาค่ะ บอกว่าราคาน้ำมันโลกอาจจะทรุดแตะระดับ หกสิบ ดอลลาร์สหรัฐต่อบาร์เรล ภายในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ค่ะ โดยเรื่องนี้ทางนักวิเคราะห์จากบริษัท Rystad Energy ระบุเอาไว้นะคะ บอกว่าราคาน้ำมันดิบในตลาดโลกนั้นอาจจะดิ่งลงสู่ระดับประมาณ หกสิบ ดอลลาร์ต่อบาร์เรล ภายในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ค่ะ เนื่องจากการขยายตัวของอุปสงค์ชะลอตัวลง โดยราคานั้นจะลดลงไปราวๆ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะคะ จากระดับสูงสุดที่คาดการเอาไว้สำหรับปีหน้า เนื่องจากอุปสงค์ทรุดตัวลง ส่วนทางกับที่นักวิเคราะห์ของ Wall Street คาดการเอาไว้เมื่อไม่นานมานี้นะ บอกว่าราคาน้ำมันเนี่ยจะพุ่งขึ้นค่ะ แต่ระดับสูงถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ ดอลลาร์ต่อบาร์เรล ในอีก สอง ปีข้างหน้า อ่ะ ตรงข้ามกันเลยนะคะ ขณะที่ Rystad Energy ก็คาดการณ์ค่ะ บอกว่าแนวโน้มราคาน้ำมันในระยะยาวบอกว่าราคานั้นจะแตะระดับสูงสุดในปีหน้าที่ เก้าสิบเอ็ด ดอลลาร์ต่อบาร์เรลค่ะ
การประเมินสถานการณ์นะคะทิศทางของราคาสินทรัพย์ต่างๆนั้นก็จะมีการอ้างอิงถึงปัจจัยณปัจจุบันนะคะพร้อมกับแนวโน้มที่อาจจะเกิดขึ้นในอนาคตเราก็จะนำมาให้คุณผู้ชมเนี่ยได้ติดตามกันอย่างต่อเนื่องเพื่อที่จะวางแผนในการดูแลทั้งธุรกิจแล้วก็กลยุทธ์การลงทุนกันด้วยนะคะทิ้งท้ายเบรกนี้กันค่ะที่ World Roundup นะคะแล้วก็พักกันสักครู่ค่ะช่วงหน้ากลับมาติดตามกันบ้างนะคะสำหรับงานมหกรรมการเงิน MoneyExpo อุดรธานีเริ่มต้นขึ้นแล้วนะคะในวันนี้มีรายละเอียดที่น่าสนใจอย่างไรกันบ้างช่วงหน้ากลับมาค่ะ
คณะกรรมการการสื่อสารแห่งเกาหลี เผย Google Apple ใช้ตำแหน่งทางการตลาดแอปพลิเคชันที่เหนือตลาด ผิดกฎหมายพระราชบัญญัติธุรกิจโทรคมนาคม โดยห้ามผู้ประกอบการร้านแอปพลิเคชัน บังคับให้นักพัฒนาซอฟต์แวร์ใช้ระบบการชำระเงินของตน ซึ่งอาจส่งผลให้ต้องจ่ายค่าปรับที่อาจสูงถึง ห้าสิบจุดห้า ล้านดอลลาร์ ฮุนไดมอเตอร์และเกียร์ บริษัทผลิตยานยนต์จากเกาหลีใต้ประกาศว่า บริษัทจะใช้ระบบชาร์จรถยนต์ไฟฟ้าหรือ อี วี ของ เทสลา เริ่มตั้งแต่ไตรมาส สี่ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในสหรัฐ ตามบริษัทอื่นๆ เช่น Ford และ General Motors ในการติดตั้งหัวชาร์จแบตเตอรี่ที่ เทสลา เป็นผู้พัฒนา ที่เรียกว่ามาตรฐานการชาร์จของอเมริกาเหนือ หรือ เอ็น เอ ซี เอส ซึ่งจะทำให้ผู้ขับขี่สามารถใช้บริการสถานีชาร์จของ เทสลา ได้ หน่วยงานติดตามการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศโคเปอร์นิคัสของสหภาพยุโรประบุว่า อุณหภูมิทั่วโลกตั้งแต่ต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก มาจนถึงขณะนี้ สูงกว่าช่วงก่อนยุคอุตสาหกรรม ระหว่างปี สองพันสามร้อยเก้าสิบสาม ถึงปี สองพันสี่ร้อยสี่สิบสาม ถึง หนึ่งจุดสี่ องศาเซลเซียส ขณะที่ตลอดทั้งเดือนกันยายนที่ผ่านมา มีอุณหภูมิสูงขึ้นถึง หนึ่งจุดเจ็ดห้า องศาเซลเซียส และฤดูร้อนก็มีอุณหภูมิสูงเป็นประวัติการณ์ จึงประเมินว่าปีนี้มีแนวโน้มจะเป็นปีที่ร้อนที่สุดของโลก
ติดตาม Money Today กันต่อค่ะ ช่วงนี้มีบรรยากาศงาน MoneyExpo ที่อุดรธานีมาฝากกันนะคะ งานปีนี้น่าสนใจมาก โปรโมชั่นเพียบเลยนะคะ ไปติดตามกันค่ะ
เชิญค่ะ
MoneyExpo สองพันยี่สิบสาม รอบนี้มาบุกกันถึงที่จังหวัดอุดรธานีค่ะ เอาใจพี่น้องชาวอีสานตอนบนนะคะ กับงานมหกรรมการเงินอุดรธานีครั้งที่ สิบ จัดเต็มนะคะ ทั้งผลิตภัณฑ์การเงินและการลงทุนแบบครบวงจรค่ะ ซึ่งการจัดงานในครั้งนี้นะคะ ได้รับเกียรติจากคุณกฤษดาจีนาวิจารณะ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังเป็นประธานในการกล่าวพิธีเปิดในวันนี้ค่ะ
งาน MoneyExpo เอ่อก็รู้สึกว่าจะเป็นงานหลักทางด้านการเงินของประเทศไทยไปแล้วนะครับ งาน MoneyExpo ในแต่ละปีผมได้เห็นวิธีการนำเสนอความรู้ทางการเงินที่น่าสนใจ ผลิตภัณฑ์ทางการเงินที่หลากหลายจากผู้ให้บริการ มากหน้าหลายตานะครับ ผมถือว่างาน MoneyExpo ตอบโจทย์ส่วนนี้ได้อย่างดีเยี่ยมนะครับ ประการที่สองนะครับก็เรื่องของการนำเสนอเรื่องของนวัตกรรม หรือแนวคิดทางการเงินใหม่ๆ ซึ่งในปีนี้จะนำเสนอในเรื่องของการเงินสีเขียว สุดท้ายนี้ผมขออวยพรให้ งานมหกรรมการเงินอุดรธานีครั้งที่สิบดำเนินการไปอย่างราบรื่นประสบความสำเร็จอย่างที่หวังไว้
ซึ่งงาน MoneyExpo สองพันยี่สิบสาม อุดรธานีครั้งนี้นะคะ จัดเต็มทั้งธนาคารและสถาบันการเงิน ทั้งภาครัฐและเอกชน พร้อมขนโปรโมชั่นเด็ดๆโดนๆมาเสิร์ฟพี่น้องชาวอุดรและจังหวัดใกล้เคียงถึงที่ค่ะ ทั้งเงินกู้ดอกเบี้ยต่ำ เงินฝากดอกเบี้ยสูง และซื้อสลากออมทรัพย์นะคะลุ้นรับเงินล้านภายในงานอีกด้วยค่ะ
ไทยประกันชีวิตเรานำผลิตภัณฑ์ประกันชีวิตสุขภาพ แล้วก็โปรโมชั่นดีๆนะครับมาฝากชาวอุดรนะครับขอให้ลูกค้านะครับที่ต้องการวางแผนด้านการเงิน หลักประกันด้านประกันชีวิตสุขภาพเนี่ยขอเชิญชวนเข้ามาที่บูธไทยประกันชีวิตนะครับเรามีโปรโมชั่นดีๆ แล้วก็สิทธิพิเศษดีๆนะครับมอบให้กับลูกค้าทุกๆท่าน
ของธปทเราก็มีสองเรื่องหลักๆแล้วค่ะ ตอนนี้ก็เป็นเรื่องของการแก้หนี้นะคะ หลังจากโควิดมาก็ใครที่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องบัตรเครดิต บัตรสินเชื่อส่วนบุคคลหรือบัตรเกิดเงินสดนี้มาที่นี่ได้ อีกส่วนหนึ่งที่เราอยากจะให้ความรู้ก็เกี่ยวกับเรื่องภัยการเงิน หรือการถูกหลอกลวงอะไรต่างๆ ในรูปแบบต่างๆ ช่วงหลังด้วยเทคโนโลยีอะไรต่างๆ มันก็ความรวดเร็วมีประสิทธิภาพความสะดวกสบาย ก็มีเรื่องของภัยที่มาตรงนี้ด้วย อันนี้เข้ามาปรึกษาเราได้
วันนี้เรามีโปรโมชั่นมามากมายครับ โดยเฉพาะฝั่งเงินฝากเป็นเงินฝากประจำเผื่อเรียกพิเศษ สิบสาม เดือนนะครับ อัตราดอกเบี้ยเทียบเท่าเงินฝากประจำ สองจุดศูนย์ห้า นะครับ หรือเบ็ดเสร็จแล้วก็คือ หนึ่งจุดเจ็ดห้า โปรโมชั่นพิเศษสำหรับงานนี้โดยโดยเฉพาะ
ในปีนี้ธนาคารอาคารสงเคราะห์ครบรอบ เจ็ดสิบ ปีนะครับ เราก็มีผลิตภัณฑ์สินเชื่อเพื่อที่อยู่อาศัยนะครับ ไม่ว่าจะกู้ปลูกสร้างต่อเติมซ่อมแซม และก็ไถ่ถอนจากสถาบันการเงินอื่นนะครับ อัตราดอกเบี้ยใน หก เดือนแรก จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ได้ก็เฉลี่ย สาม ปีจะอยู่ที่ สองจุดเจ็ดศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งถูกมากในตลาดนะครับ
เมื่อกรุงศรีมาอยู่ที่งาน MoneyExpo อุดรเนี่ยเราต้องนำโปรโมชั่นดีๆมาฝากชาวอุดรทุกท่านแน่นอน สินเชื่อบ้านของเราเองนะคะ แน่นอนต้องมาในอัตราดอกเบี้ยพิเศษ แล้วก็ที่พิเศษสำหรับที่นี่ก็คือสินเชื่อบ้านคู่เพื่อนท่านเป็นเพื่อนกันสามารถกู้ได้ที่นี่เลย มีพรีเมียมดีๆนะคะ แล้วก็มี waive ค่าธรรมเนียมด้วยชำระเบี้ยประกันกับเรานะคะ เรามีทองมูลค่า ห้าหมื่น บาทสำหรับ Top Spender ในแต่ละวันที่ชำระค่าเบี้ยประกันเนี่ยเกิน หนึ่งล้านบาท
นอกจากนี้นะคะยังจะได้พบกับเหล่าพริตตี้สุดสวยและมาสคอตสุดน่ารัก ที่มาสร้างสีสันและมอบความสุขลุ้นรับของรางวัลติดไม้ติดมือให้ผู้เข้าร่วมงานแบบจัดเต็มตลอดทั้งวันอีกด้วยค่ะ พิเศษสุดๆนะคะในวันพรุ่งนี้เสาร์ที่ เจ็ด ตุลาคมค่ะ พ่อยกแม่ยกชาวอุดรนะคะ ห้ามพลาดกับมินิคอนเสิร์ตสุดม่วนตรีชัยนรงค์นะคะ นักร้องหนุ่มเสียงดีที่จะมาให้ความสนุกสนานและความบันเทิงนะคะ หกถึงแปด ตุลาคมนี้ค่ะที่เซ็นทรัลชั้น สี่ นะคะ อุดรธานีค่ะ แล้วมาเจอกันเยอะๆนะคะกับงาน MoneyExpo สองพันยี่สิบสาม อุดร แล้วมาเจอกันนะ
นอกเหนือจากโปรโมชั่นดีๆของสถาบันการเงินต่างๆแล้วนะคะ เรายังมีงานสัมมนามาเสิร์ฟกันละค่ะสำหรับคุณผู้ชมท่านใดที่อยากจะเพิ่มทักษะทางด้านการเงินนะคะ สามารถไปพบกับงานสัมมนาของธนาคารแห่งประเทศไทยได้ โดยเป็นงานสัมมนานะคะ ทักษะการเงินดีไม่ติดกับดักหนี้และภัยการเงิน เริ่มต้นกันนะคะ ในเวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที หนึ่งชั่วโมงเต็ม ไป consult กันได้ปรึกษากันได้นะคะ ส่วนวันอาทิตย์ค่ะสิบเอ็ดนาฬิกาเป็นต้นไปจัดชุดหุ้น combo set เน้นกำไรโตดีรายได้โตยาวนะคะ จากพี่สุเชษฐ์หรือว่าคุณสุเชษฐ์สุขแท้ค่ะ รองกรรมการผู้จัดการจากบริษัทหลักทรัพย์ เอ เอส แอล จำกัดนะคะ จะไปให้คำแนะนำในด้านการลงทุนกัน โดยเฉพาะช่วงเวลานี้หลายๆคนบอกว่าอยากจะหาหุ้นปลอดภัย และมีโอกาสที่จะได้กำไรเติบโตดีมาดูแลพอร์ตนะคะ ก็สามารถไปจัดชุดหุ้นกับพี่สุเชษฐ์กันได้นะคะ และแน่นอนในวันพรุ่งนี้นะคะ วันเสาร์บ่ายสามนะคะ
ค่ะ
จะมีคอนเสิร์ตนะคะ มินิคอนเสิร์ตจากคุณตรีชัยนรงค์ด้วยนะคะ ก็สามารถมาร่วมงานกันได้ค่ะ
ห้ามพลาดเลยนะคะ วันนี้วันแรกผ่านพ้นไปด้วยดี วันพรุ่งนี้นะเสาร์อาทิตย์ งานสัมมนาน่าสนใจมาก แล้วก็อย่าลืมไปดูคอนเสิร์ตกันด้วยนะ ต้องไปกันให้ได้เลยนะคะสำหรับ
ค่ะ
MoneyExpo อุดรธานีค่ะ
ค่ะ ที่เซ็นทรัลอุดรธานีนะคะ เดี๋ยวเราไปพักกันสักครู่ช่วงหน้าค่ะ กลับมาประเมินทิศทางการลงทุนของตลาดหุ้นไทยกันต่อ ในมุมมองความเชื่อมั่นของนักลงทุน FETCO ประเมินอย่างไรกันบ้างค่ะ
ข้อมูลโดยการเงินธนาคาร
ตามข่าวกันต่อเลยค่ะ ช่วงนี้มาดูเรื่องความเชื่อมั่นของนักลงทุนกันบ้างค่ะ
ค่ะ
ล่าสุดผลสำรวจของเดือนกันยายนนะปรากฏว่านักลงทุนมีความเชื่อมั่นกลับขึ้นมาเล็กน้อยค่ะ มาอยู่ในเกณฑ์ทรงตัวแล้วนะคะ โดยทาง FETCO เปิดดัชนีเชื่อมั่นนักลงทุน สาม เดือนข้างหน้าค่ะ กลับสู่เกณฑ์ทรงตัวค่ะนายกอบศักดิ์ภูตระกูล ประธานกรรมการสภาธุรกิจตลาดทุนไทยหรือว่า FETCO นะคะ เปิดเผยดัชนีความเชื่อมั่นนักลงทุน หรือว่า FETCO Investor Confidence Index ผลสำรวจเดือนกันยายนที่ผ่านมาค่ะ สำรวจระหว่างวันที่ ยี่สิบถึงสามสิบ กันยายนนะคะ พบว่าดัชนีความเชื่อมั่นนักลงทุน หรือว่า FETCO Investor Confidence Index ไอ ซี ไอ ในอีก สาม เดือนข้างหน้า อยู่ที่ระดับ หนึ่งร้อยสองจุดหนึ่งสี่ ปรับลง ยี่สิบจุดหกเปอร์เซ็นต์ ค่ะ จากเดือนก่อนหน้ากลับมาอยู่ในเกณฑ์ทรงตัว โดยนักลงทุนนะคะมองว่ามาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจของภาครัฐ เป็นปัจจัยหนุนความเชื่อมั่นมากที่สุดค่ะ รองลงมาก็คือการฟื้นตัวของเศรษฐกิจในประเทศนะคะ และการคาดหวังการไหลเข้าของเงินทุน ในขณะที่ปัจจัยที่มาฉุดความเชื่อมั่นนักลงทุนมากที่สุด ก็คือการไหลออกของเงินทุน รองลงมาก็คือการถดถอยของเศรษฐกิจในประเทศ และสถานการณ์การเมืองในประเทศค่ะ ขณะที่ เซ็ต Index นะคะ ปรับตัวลดลงอย่างต่อเนื่องตลอดทั้งเดือนกันยายนที่ผ่านมาค่ะ จากความกังวลของสถานการณ์เงินเฟ้อ ท่ามกลางราคาน้ำมันที่ปรับตัวสูงขึ้น หลังจากที่กลุ่มโอเปกและรัสเซียประกาศลดปริมาณการผลิตน้ำมัน อัตราเงินเฟ้อที่เพิ่มสูงกว่าคาด จนส่งผลให้กนง.ปรับอัตราดอกเบี้ยนโยบายเพิ่มขึ้นมา ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี จาก สองจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ เป็น สองจุดห้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ ต่อปีค่ะ อีกทั้งยังรับผลกระทบจากค่าเงินบาทอ่อนนะคะ และมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจของรัฐบาล ด้วยการลดค่าไฟและน้ำมันดีเซล ส่งผลให้หลักทรัพย์ในกลุ่มพลังงาน และสาธารณูปโภคนั้นปรับตัวลดลงไปค่ะ
ไม่น่าแปลกใจนะคะ ความเชื่อมั่นนักลงทุนนั้นถูกลดทอนลงมาแล้วค่ะ หลังจากที่เดือนสิงหาคมเป็นต้นมาจนถึงณปัจจุบันนะคะ ดัชนีตลาดหุ้นไทยปรับตัวลดลงไปกว่าเฉียดหนึ่งร้อยห้าสิบ จุดแล้วนะคะ ไปดูกันต่อค่ะ ที่ทางเลือกการลงทุนที่น่าสนใจกันบ้างดีกว่า เราจะเห็นได้ว่าในช่วงจังหวะเวลานี้เนี่ยนะคะ
ค่ะ
มีความผันผวนการเกิดขึ้นทั่วโลก แต่ว่ายังมีมุมมองเชิงบวกเกี่ยวกับการลงทุนในตราสารหนี้อยู่นะคะ ซึ่งล่าสุดค่ะในมุมมองของบลจ.กรุงศรีเองนั้นระบุบอกว่าทิศทางดอกเบี้ยขาขึ้นยังเป็นโอกาสการลงทุนในตลาดตราสารหนี้ที่มีคุณภาพดีทั่วโลกค่ะ คุณสุภาพรลีนะบรรจงกรรมการผู้จัดการจากบลจ.กรุงศรีเปิดเผยว่าตราสารหนี้ยังคงเป็นหนึ่งในสินทรัพย์ที่ได้รับความนิยมจากนักลงทุนทั่วโลก แม้ว่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมา มีการขยับขึ้นอัตราดอกเบี้ยที่เร็วและแรง รวมถึงอัตราเงินเฟ้อที่เพิ่มสูงขึ้น ทำให้ตราสารหนี้ได้รับแรงกดดันมาอย่างต่อเนื่อง ซึ่งทางด้านของบลจ.กรุงศรีนั้นมองว่าในจังหวะนี้ยังคงเป็นจังหวะที่ดีในการเข้าลงทุน เพื่อสร้างผลตอบแทนที่ดีจากการกระจายการลงทุนในตราสารหนี้คุณภาพดีทั่วโลก จึงได้เปิดเสนอขายกองทุนกรุงศรี Global Smart Income เอฟ เอ็กซ์ นะคะ โดยมีนโยบายการลงทุนในกองทุนหลักก็คือ พิมโก้ จี ไอ เอส Income Fund ซึ่งมีความโดดเด่น และมีการจัดอันดับที่ Morningstar Rating นะคะ ได้ ห้า ดาวค่ะ ณ วันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม บริหารจัดการโดยผู้จัดการกองทุนระดับโลกอย่างพิมโก้ โดยสร้างอัตราผลตอบแทนทั้งระยะสั้น ระยะกลาง และระยะยาวได้อย่างน่าสนใจ โดยจุดเด่นของกองทุนนี้คือมีการกระจายการลงทุนในตราสารหนี้หลายประเภททั่วโลกค่ะ ผสมผสานตราสารที่มีคุณภาพสูงกับตราสารที่ให้ผลตอบแทนสูง ทั้งตราสารหนี้ภาครัฐ หุ้นกู้ภาคเอกชน ในระดับ Investment Grade High Yield และตราสารหนี้ที่มีอสังหาริมทรัพย์ หรือสินทรัพย์ค้ำประกัน ซึ่งกองทุนหลักใช้กลยุทธ์การปรับพอร์ตที่ยืดหยุ่นทั้งในด้านอายุเฉลี่ยของตราสารหนี้ และประเภทตราสารหนี้ที่ลงทุน ให้เหมาะสมสอดคล้องกับภาวะตลาด และอัตราดอกเบี้ยที่เปลี่ยนแปลงไป เพื่อมุ่งเป้าในการสร้างกระแสเงินสดที่มีความสม่ำเสมอจากการลงทุนล่ะค่ะ
เป็นอีกทางเลือกในการลงทุนที่น่าสนใจนะในจังหวะที่ดอกเบี้ยนั้นยังทรงตัวอยู่ในระดับสูงในช่วงนี้ค่ะ
ส่วนวันนี้นะคะทิ้งท้ายเอาไว้สำหรับใครที่อยู่ในพื้นที่ภาคอีสานนะคะ ไปพบเจอกันได้ค่ะที่งานมหกรรมการเงิน สองพันยี่สิบสาม อุดรธานีนะคะ ที่เซ็นทรัลอุดรแล้วพบกันนะคะ ส่วนวันจันทร์หน้ากลับมาพบกับรายการของเรากันอีกครั้งค่ะ ในช่วงเวลาสี่ทุ่มเป็นต้นไป วันนี้ลาการไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ